และในระหว่างทางครับ
พี่มังคยอ
กันที่มา
การที่มาขวางหน้า
นึกว่าจะมาไม่ทันแล้ว
เนี่ย
พี่มังคยอ
ดูสิชุดฉันก็ยาวไปหมดวิ่งแทบจะล้มแล้วเนี่ย
เออ ฉันบอกเธอเลยว่าจะใส่ชุดนี้ใส่ชุดนี้เธอเหมือนแม่ชีมาก
นี่ มาดักหน้าพี่ไว้ทำไมเพิ่งเจอกันที่สำนักดาบเอง
พี่มังคยอคืออย่างนี้นะการที่มาเนี่ยมันมีเรื่องมันแน่นอกต้องยกออกมากๆเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเชียว
ถ้ามันทำไมกินอีโนล่ะ
ฉันไม่ได้อยากจะเลอแต่ว่าคือตอนเนี้ยถ้าฉันไม่ได้ปรึกษาพี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครตอนเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ยน่าเกลียดเป้าก็ไม่รู้
อ้าว
อ้าว
เอ๊ะ
กันที่มา
แปลกวะ
มีอะไรก็พูดมาถ้าหากพี่เนี่ยสามารถให้คำปรึกษาได้พี่ก็ยินดี
พูดเลย
คือ
ช่วยเหลือนะ
คือการที่มาเนี่ยนะก็ แอบชอบ คนอยู่คนนึง
ฮะ
กูแน่ๆกูแน่ๆกูแน่ๆ
แอบชอบ
กูแน่ๆกูแน่ๆ
นี่
เขาชอบแซวกันที่มาบ่อยๆด้วย
ชอบแซวด้วย
ถามถามถามนี่ใส่ชุดสีอะไรถามนี่ใส่ชุดสีอะไร
เออถามเลย
ใส่ ใส่ชุดสีอะไรผู้ชายคนนั้นน่ะ
วันนี้ใส่สีเดียวกันเลย
ใส่สีอะไร
สีสีขาว
สีขาว
นะ ไอ้กูเลยว่าแต่มึงไม่กวนกูก็มีสิทธินะ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยกูไตเติ้ลเพชรอุทัยกูมาแน่ มาแน่เอาเอาเอาถามเลย
เอาอย่างนี้ ถ้าหากกันที่มาเนี่ยรักใครชอบใครบอกพี่ได้เลยถ้าหากพี่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเป็นพ่อสื่อติดต่อให้
สัญญาก่อนนะว่า
มึงแอคเลย
ว่าจะติดต่อให้อ่ะ
สัญญาเลย
คือ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลักษณะเด่นของเขาวันนี้ก็ทาปากสีชมพูด้วย
ทาปากชมพู นี่ก็ชมพู นั่นก็ชมพู
อุ้ยสามไหวเหรอ
กู กูชมพูแป๊สุดกูแน่ๆกูแน่
เออแหมมึงเนาะยังไงก็มึงเชื่อกู
กันที่มา รักพี่มังคยอจ้ะ
เออ
กันที่มา โอ้
เป็นเหี้ย
เมื่อกี้กูจะจะร้องรถเก้าเผาไทยเลยนะเสียใจ
ไอ้แล้วโอดร้องรถเก้าไงอ่ะ
พี่มังคยอ กันที่มาเนี่ย แอบมองพี่มังคยอมาตั้งนานแล้วแต่ว่ารู้ว่าถ้าพ่อรู้เรื่องนี้ก็คงจะดุก่อนที่จะกลับก็เลยอยากจะมาบอกก่อนเผื่อว่าถ้ามีใจตรงกันพี่จะได้รีบกลับมา
กันที่มา พี่ขอบใจนะ ในความรักที่กันที่มามีให้กับพี่ แต่ว่า คำสั่งของราชครูเป็นสำคัญ ห้ามสิทธิ์ ในสำนักดาบ
มังคยอ
รักใคร่ชอบพอกันเอง
ถูก
สำหรับเจ้าอ่ะ พี่รักแบบน้องสาวก็เพียงเท่านั้นแหละ
แต่ แต่กันที่มาไม่ได้รักแบบนั้นน่ะ
กันที่มา
กันทิมารักพี่มังคยอนะ
จะฟังพี่นะ เรื่องชู้สาวน่ะ มันเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง
และขอให้เจ้า หยุดความคิดนี้ซะ เพราะถ้าหากเจ้าไม่หยุด อย่าว่าแต่ความรักเลย แม้แต่หางตาของพี่ ก็จะไม่แลเจ้าสักนิด
เมื่อซี่ของคู่ของมังคยอ
ไม่ต้องตื้อมันพูดจริง
ไม่เคยรักกันที่มาในฐานะชู้สาว น้ำตาสาวที่หลงรักมังคยอคือกันที่มา ต้องร่วงไหล ต้องอกหักเสียแล้ว
คำพูดสั้นๆที่เอ่ยมา ขอ มาตัดให้ตา น้องเองยังรักเฝ้า รอ น้ำตา ก็คลา ไหล เอ่อ บอก ไม่รักแล้วจากลา ไม่เห็น น้ำตา น้องหรือ ชาไปทั้งตัว หนักหัว ต้องยืนซึม ซึมเศร้า รู้สึกว่า ให้เธอ มา รู้แต่เธอ ทั้งที่ไม่รู้ เมื่อไร รอแต่เธอ อยากให้เธอรู้ เธอ เธอใจ เห็นใจกันบ้างไหม ฉันรักเธอ